เมื่อคืนข้าเห็นมันเข้าแล้วพอดี
นี่เจ้าเบาเสียงหน่อยสิพูดอะไรของเจ้าเนี่ย
พวกเขาสองคนพี่น้องพบกันไม่ดีหรอกเหรอ
มานี่
ทำอะไรอ่ะหกแล้วร้อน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 นี่
ข้าจะบอกเจ้าให้เก็บเรื่องนี้ลงท้องของเจ้าไปซะหากข้าได้ยินเจ้าพูดมั่วซั่วอยู่ข้างนอกอีกข้าจะตีขาเจ้าให้หัก
มีพอหน้า
หวยอัน ไม่อยากให้นางรู้ว่านางคือคนตระกูลหลิว เขาบอกว่าคนตระกูลหลิวชีวิตอาภัพ
ก็อาภัพนั่นแหละ แล้วยังอายุสั้นด้วย หากครั้งนี้เขาไม่อาจอดทนผ่านไปได้ หากเขาจากไป ข้าก็ต้องหนี
เจ้าวางใจเถอะ หากหวยอันเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ ข้าจะลากเจ้าฝังด้วยเป็นคนแรก
เกี่ยวอะไรกับข้าด้วยล่ะ
เพราะเจ้าปากเปราะไง
เฮ้ยเขาไม่เป็นอะไรหรอกราชครูก็บอกแล้วเขามีชีวิตอยู่ได้ถึงอายุแปดสิบสามปีเลยนะ
ราชครู คนไหนกัน
ก็ราชครูตอนที่เสด็จพ่อข้ายังอยู่ในตำแหน่งเฉินเหวยจงนะสิ
เฉินเหวยจงคือโหรผู้โด่งดังเลยนะ
ดังนั้นที่เขาพูดนั่นแหละถึงจะแม่นนะ
เขาทำนายดวงชะตาตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณตอนเออตอนอายุสิบสองปี
ตอนอายุสิบสองหวยอันกำลังหลบหนีนี่เขามีเวลาที่ไหนไปทำนายดวง
ตอนที่ข้าอายุสิบสองปีราชครูทำนายให้ข้า ราชครูบอกว่าข้ามีชีวิตอยู่ได้ถึงอายุแปดสิบสามปีถ้าหากนั่นไม่ใช่การปกป้องจากเซี่ยหวยอันข้าจะอยู่รอดได้ถึงแปดสิบสามปีเหรอแล้วหากข้ามีอายุถึงแปดสิบสามปีเขาก็ต้องมีอายุถึงแปดสิบสามปีเหมือนกันใช่ไหมล่ะรอดทั้งคู่ไง ไม่ต้องห่วง มา
อืม
เอ้ยผมจริงๆ
พอฟ้าสาง ข้าจะไปจัดการเรื่องที่ท่านมอบหมาย แต่ความสามารถข้ามีจำกัด การแก้แค้นของท่านคล้องกันต่อเนื่อง คิดจะทำให้สำเร็จ ท่านต้องฟื้นขึ้นมา ไปจัดการด้วยตัวเอง
มองอะไรของเจ้าที่นี่ของนางมีแค่ชามใบเดียว
เฮ้ยบ้านแม่นางคนนี้ก็มีแค่ถ้วยชาถ้วยเดียวชามเดียวจริงๆเหรอเนี่ย
เขาไม่เป็นไรนะ
เขาไม่เป็นไร ยังไม่ฟื้น แต่ข้ามีธุระต้องออกไป
เจ้าจะออกไปเวลานี้เหรอ
เสี่ยวชิงบอกข้าแล้ว จู่ๆหูเปินก็โจมตีเรือนของพวกท่าน ก่อเป็นเรื่องใหญ่โตทีเดียว การตรวจตราในเมืองต้องเพิ่มความเข้มงวดแน่ พวกเขาก็คงไม่สร้างความวุ่นวายอีก หากท่านไม่วางใจให้นายกองหวังส่งคนไปจับตาดู คงไม่เป็นไร
ได้ เจ้าไปจัดการธุระของเจ้า ข้าจะไปจับตาดูเอง บะหมี่นี้ให้เจ้ากิน
อ๋อ นี่ก็ยืนรออยู่ตั้งนานนะ ให้สาวเฉยเลย โอ้โห น่ากินจริงๆ
งั้นท่านก็กินเถอะ
โอ้ย กินได้เหรอ โอ้ย <laughs> เอาโถเอ้ย โอ้อืม โอ้ยหอมจริงๆ ต่อไปเจ้าเป็นเด็กรับใช้ แล้วก็เป็นพ่อครัว <laughs> อืม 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 อูมามิอืม
เอ๊ะแม่นางแวะเข้ามาดูหน่อยสิ ดูตามสบายเลยนะ ของดีทั้งนั้น อันเนี้ยเหรอ เหมาะกับท่านทีเดียว หนึ่งเวิร์นให้ท่าน
ฝนตกแล้ว
อ่ะได้เลยอุ๊ยตายแล้ว ไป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 บ้านไหนบ้านมันอุ้ยเปียกหมดแล้ว เข้าเร็วเข้า
เครื่องประดับพวกนี้งามมาก
我那么多的兄弟被杀死，我必须要留在这里，以血还血，以牙还牙。你要帮我。
顾雪还真是个不得不让人敬佩的将领。整个藏兵巷搜捕两个人，李三更和王兴，
也不知道顾将军是否得手，想必已经失手。我们现在的行动很有章法，这足以说明他的反击要来了。
谢怀安大人让我通知将军，他们已经顺利撤离。
淮安的伎俩你太清楚了，你总是把生路让给别人，死路留给自己。这一生。
听起来和平时不一样。白衣戴斗笠，斗笠下垂着灰纱，确认了是严凤山无误。
白头，认输吗？
严凤山已经回来了，你们想一想，他最想对付的是谁？萧武阳。我会再回来，再回来时杀了你。
只有这条船，这条水路，才能去到藏水川。如今藏水川住的都是落难人。
上个月，我收留了一个人。
城外道观，谢怀安，保证。
来了，许久不见了。反击严凤山，还需一计。你已经知道是一个陷阱，那你还来？
来啊！我巴不得马上飞到你面前，看看你还有什么招。
关于你的身世和严凤山的过去，我有一个故事想说给你听。为血亲复仇，天经地义。如何抉择，全凭你自己。准备好集结所有精英为首，这是我们反击最后的机会。
谢怀安想策反我，想让我回来给将军下令。他想亲眼看着将军死，我已经让执令去搜捕他，贴着鱼九面具的人，正是谢怀安。